ไปเฮ็ดหยังอยู่ตารางนะ
เก็บขี้เหงื่อ
เก็บขี้เหงื่อ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บขี้เหงื่อมันหกมันเหือเนาะ
โดย
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้เป็นผัก
มื้อนี้เพิ่นพักบ่
นี่ก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อตอนนี้เอาก่อน
เรื่อง
บ่กล้าบอกกันเนาะ
กล้าบอกเพิ่นบ่กล้าบอกเนาะ
เด้อเด้อมื้อนี้มีแต่ว่าบุญถามพี่น้องว่าเอออยากกินหยังเนาะ อยากเจ้าอยากกินหยังในชีวิตว่าซั่นน่ะกินเค้ก
ขอบใจพระบุญหลายๆเด้อที่ซื้อเค้กมาให้น้องลูกชิ้น ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอด อ่าเฮือนซานพี่น้องเอ้ยสองอ้ายน้องเนาะที่ว่าพ่อแม่เพิ่นติดคุกหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าวันนี้ก็แวะเวียนเข้ามาอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อ่าพบพ่อกับบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ เอาพบพ่อกับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเข้ามา เฮือนซานลานแป้นน้องติเนาะที่ว่าพ่อแม่เพิ่นติดคุกหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ที่บุญมาถ่ายลงไปในมือนั่นก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องอะเนาะ ก็ ส่งคอมเมนต์เข้ามาหาทางบาบุญพี่น้องอะว่าโอ้ยเนาะ ให้บาบุญซอยเหลือเพิ่นเนี่ยเด้อเพิ่นไปใต้ต้นสงสารว่าซั่นพี่น้องเนาะ โอ้ยบาบุญก็จักสิซอยนั่นได้พี่น้องอะเนาะ อ่าบุญก็ได้แต่ถ่ายทำลงไปนะพี่น้องเนาะ <laughs> กับอ่าซอยเล็กๆน้อยๆทำบาบุญมีนะพี่น้องเอ้ยเนาะยืนหายืนซิบเนาะ อ่ากระทั่งมีแต่บาบุญกับเมียที่ถ่ายคลิปลงไปเนาะให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่น อ่า อ่ามีความสงสารแบบใดแบบเนี้ยแบบ แบบอย่างแบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะพระบุญกะจะถ่ายทำให้พี่น้องลงไปเนาะอ่าเวียนเวียนมาในมื้อนี้พี่น้องพระบุญกะได้บอกเพิ่นมื้อนั้นเนาะว่า ถามน้องเพิ่นน้องเพิ่นว่าอยากกินเค้กว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พระบุญก็เลยมื้อนี้ก็ซื้อเค้กอ่ามาให้เพิ่นหนึ่งก้อนพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นจะเฮ็ดพี่ชังอยู่พี่น้องเนาะ เขามาก็พากันเฮ็ดอีลูกคั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ พี่ <laughs> โอ้พากันเห็นอย่างดีเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเก็บขี้เหงื่อนี่แหละมันมันหกแฮง
เก็บ เก็บขี้เหงื่อมันหกเนาะ
โดยเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นว่ายามมันเพิ่นเห็นเด้
อื มเวลามันมันสะอาดหูสะอาดตาเนาะ พี่น้องเอ้ย
เวลาฝนตกมันเปื้อน
มันเปื้อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเก็บไปเก็บไว้อันไหนขายได้ก็พอได้ขายเนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้ใส่น้องล่าเพิ่นอ้ายเพิ่นไปทางใดซะ
พวกอยู่ตลาด
มันตารางมันหก
ใส่
ไปเก็บ
โอ้ยอยู่พุ่นบ่ซันพี่น้องอยู่ไส อยู่พี่ โอ
สบายด้ี
สบายดี
อืม
ไปเฮ็ดหยังอยู่ตารางนะ
เก็บขี้เหงื่อ
เก็บขี้เหงื่อ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บขี้เหงื่อมันหกมันเหือเนาะ
โดย
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้เป็นผัก
มื้อนี้เพิ่นพักบ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเก็บขี้เหงื่อทำความสะอาดกับ อ้ายอาบน้องคนพี่เนาะ โอ้มามาออกมาก่อนออกมาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย โห ลอดลุ่มตารางโห พี่น้องเอ้ย เก็บขี้เหงื่อบ่ เก็บไว้เก็บไว้พี่น้องเอ้ยโอ้มันหกมันเหือเนาะอันไหนขายได้ก็ขายเด้อ โดย ตัวใดกระปัวกระป๋องนั่นนี่ขายได้ก็ขายเนาะเพิ่นมาเลาะซื้ออยู่บ่อแถวนี่
โดย
เออ <laughs> เก็บขี้ยุงขี้เหงื่อพี่น้องไอ้ผู้มากระโตนเต้นมันของเจ้าบ่นี่
โดย
เออไผปลูกไว้นี่
ไอ้ปู
อ้ายปลูก
โดย
อื
เอาไอ้ปู
ม อ้ายเจ้านี่ไอ้ตีบ่ปลูกนะ
โดย โดย
นี่ไงมันละหวานลงมา
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าพอนเก็บขี้ยุงขี้เหงื่ออยู่เนาะอ้าวจ้ะ มามานั่งกระห่มกระเงาก่อนพี่น้องมันแดดแดดอ่อนจังเล็กจังน้อยจังมา อ่าเก็บตืมพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ลูกนั่งอยู่แค่นี้มานี่
อ่า ดีเนาะมาให้เห็นน้องๆเพิ่น พา จะเป็นอาบ่แล้วนะสาว
เป็นอาเพิ่น
เป็นอาเนาะ ทางเก็บกับอาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากระห่มเขาเงาก่อนพี่น้องก็ตอนนี้ก็แดด เที่ยง เว้นได้เหมือนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ท่านบ่เก็บตอนนี้ผัดลูกนอนตอนนี้ก็เลยเก็บ
แม่นว่ะ
โดย
อ่าเอาสบายดีกันทีหนึ่งเด้อ
สบายด
สบายดี
สีบายดี บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่น้องติ
เป็นผักมื้อนี้
เพิ่นพักบ่
โดย
อ่า เลยบ่ได้ไปเนาะเพิ่นพักมื้อหยังฮู้อยู่บ่ฮู้เนาะ
มือมือมือเปิดผักอะบ่ได้ไป
ฮู้อยู่บ่
ถามหมู่
อ๋อ ถามหมู่เลยบ่ได้ไป
โดย
<laughs> อีหล่าได้สะซื้อหยังก็อาเบาลืมน่ะ
ชื่อ น้องลูกซีน
น้องลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะ อ่าเรียนห้องปใดก็ลืมแหละพี่น้องเอ้ย
ห้องปสอง
ห้องปสองน้องตีเด้
โดย ปห้า
ปห้าแล้วเนาะเออโดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้วกินกับตำมังหุ่งกับทอดไข่
โอ้ผู้ใดเฮ็ดให้
อ่า
อาเฮ็ดให้เนาะ
โดย
พอได้แต่อาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเบิ่งหลานถ่าพ่อแม่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าก็ยังบ่ฮู้ข่าวๆว่า สิได้ออกมามื้อใด
โดย
เนาะ
โดย
ยังบ่ฮู้ซ้ำเนาะบ่เอ้ย
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ซ้ำเนาะ
ได้แต่ส่งข้าวโดย
อืมไปส่งข้าวส่งน้ำเพิ่นอยู่บ่
ไปส่งคุมื้อคันบ่ได้ไปก็พากเอา
อ๋อไปส่งคุมื้อได้บ่
โดย
ได้หยังไปส่งให้เพิ่นแต่ละเทื่อ
เมื่อเช้านี้ได้ตำหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดยกับทอดไข่
กับทอดไข่
โดย
ฝากไปฝากไปนำคนในบ้านนี่บ่
โดยผักแล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถเพิ่น
อ๋อเพิ่นก็ไปญาติเยี่ยมญาติพี่น้องเพิ่นคือกัน
แม่น
ก็เลยฝากไปนำ
โดย
อืมเพิ่นก็ส่งข่าวมาอยู่บ่
เพิ่นส่งข่าวมาบอกแต่มื้อนั้นแหละบ่ได้บ่มีไผไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นละส่งข่าวมาบอก
อืมเพิ่นบอกว่าแนวใด
เพิ่นส่งข่าวมาบอกว่าเอื้อยน้องถิ่มปะละบ่คือบ่มีไผมาเพิ่นว่า
อืม ก็ยังบ่ทิ่มบ่ปะดอกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะมันยาก
โดย อยากบอกอยากบอกเพิ่นอยู่คันมีเงินมีคำไปหาเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะเด้ออยากบอกอยู่
โดย อ่า เพิ่นได้ส่งข่าวคราวหาลูกอยู่บ่ได้บอกอยู่บ่
เขียนจดหมายออกมาเพิ่นก็
เออ
อ้ายหาบ่เป็นมีแต่พี่นางละเขียน
ที่พี่นางเขียนแม่ของเพิ่นนี่เนาะ
โดย
อืมบักหล้าได้เขียนเป็นอยู่บ่
ยังบ่เป็นปานใด
ยังบ่เป็นปานใดเนาะแต่เขียนหาพ่อแม่ยังบ่เป็นปานใดเนาะ
โดย โดย
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าๆๆจ้ะ ก็ยังบ่เป็นปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะให้ทางอาเพิ่นเขียนให้อาเขียนเป็นอยู่บ่
โดย ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
เออ <laughs> โอ้มื้อน่ะพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็ได้ลงคลิปไปถ่ายคลิปมามันก็หลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าโอ้เนาะน้องเพิ่นไปใต้ต้นน่าสงสารหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยแหน่ว่าซั่นเนาะให้ว่าบุญซอยแหน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าบุญก็จักสิซอยได้เนาะว่าบุญก็ได้แต่ถ่ายทำลงไปเนาะให้พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องเพิ่น อ่า น่าสงสารอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นจังเว้าเนาะเพิ่นก็ คือเห็นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ พ่อก็ กับแม่ก็บ่จักสิ
ขาดความอบอุ่นแน่แหละ ขาดความอบอุ่นแน่พ่อแม่บ่มีได้ซะ
ครับ พ่อแม่บ่มีเนาะ
ข้าวน้ำก็ขาดเคินอีก
ข้าวน้ำขาดเคินอีกบ่มีเนาะ
โดย
เอ่อทั้งเจ้าก็ค่าลูกน้อยเนาะลูกก็ยังอ่อนอยู่
โดยค่าลูกน้อย
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ เออๆๆ <laughs> ปกติก็อยู่ในบ้านนี่ไปหารับจ้างหยังอยู่บ่
ได้ไปอยู่ยามกลมันก็ไปกลมันยามเกี่ยวข้าวก็ได้ไปอยู่คันข่อยบัดค่าลูกน้อยก็ไปก็ได้ไปแต่น้องสาว
อืม อืมน้องสาวไปเนาะ
โดย
หาคนมัน
โดย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> เฮ้ยสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลายังหลายบ่ข้าวสารอาหารแห้ง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้มาแต่ตอนแรกนี่ก็เบิดแล้ว
มาข่าวตอนแรกก็เบิดแล้ว
โดยเพราะว่ามันได้มาสามสี่ถ้วยเพิ่นจะพอกิน
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเทื่อนึงสามสี่ถ้วย
โดยสามถ้วย
เพื่อได้ฝากไปให้พ่อแม่เพิ่นนี่แหละเนาะข้าวเหนียวเนาะ
โดยแม่น แม่น
นึ่งข้าวแล้วสุกไปก็ไปส่งเพิ่นอยู่พุ่น
โดย
ทุกมื้อเลยบ่ส่งน่ะ
ทุกมื้อ คันมื้อใดฝนตกก็บ่ได้ไปเพราะว่ามันยากทั้งที่เด้ มื้อใดฝนตกแรงก็บ่ได้ไป
อืม บางเทื่อก็
มื้อใด
ซุมเจ้าไปเองบ่
แม่นสิค่อยไปเอง
อืมไปเลยไปไปได้ใดไปรถจักรบ่
โดยยืมรถจักรอ้ายไป ยืมรถจักรหมู่ไป
อืม อืม โดยล่ะ อยากไปหาพ่อหาแม่อยู่บ่
อยากไป
อยากไปอยู่
โดย
อ่า
แต่บ่มีเงินไป
อืม ไปจะบ่มีเงินไป
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เพิ่นออกมาหาเนาะลูกเนาะ
โดย
อืม <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะจะสิว่าจั่งใดอดเอาเนาะ เออบ่เห็นหน้าเห็นตามีรูปมีหยังเพิ่นอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
บ่มี อืมจักปีละพ่อแม่เพิ่นน่ะ
พ่อเช้าเจ็ดและเช้าแปดนะแม่ประมาณสามสิบห้าอันแหละ
พ่อแม่แก่กว่าเนาะ
โดย
แม่สามสิบห้า พ่อยังวัยรุ่นอยู่ซั่นเนาะยังสิบเจ็ด สิบแปดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังเป็นน้องบ่บุญอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ลูกสองคนแหละเนาะ พ่อน้องติ คิดฮอดพ่อแม่อยู่บ่
คิดฮอด
<laughs> เออ ก็มีหลายผู้หลายคนก็โอ้น่าสงสารอยู่พี่น้องเนาะ ความฝันเพิ่นอ่า ใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยังน้องหล่ะความฝันเจ้า
อยากอยากอยากเป็นหมอเอออยากเป็นตำรวจ
อยากเป็น อยากเป็นตำรวจ
โดย
อยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจโอ้ อยากเป็นตำรวจผู้บาดนี้เนาะ
โดย
โอ้เป็นหยังคือเป็นตำรวจ
มันตำรวจมันดีแต่เป็นตำรวจมันดีอะตำรวจ มันกันไปผิดกฎหมายกะไปหาจับ
หาจับ
โดย
อืม คือ ต้นปลายสาเหตุเจ้าอยากเป็นตำรวจเนาะ อยาก จับผู้ร้ายบ่ลูก
โดย
ผู้ใดเฮ็ดผิดกฎหมายก็อยากจับบ่
โดย
อืม อ่าชื่อว่าเจ้าเป็นตำรวจอะพ่อเจ้าเฮ็ดผิดกฎหมายแน่ๆจับบ่
เดี๋ยวถ้าที่ผิดกฎหมายแบบนี้ก็ ก็จำเป็นก็ได้จับ
อืมพี่น้องเนาะ ถึงว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ก็ตามเนาะ
โดย
ถ้าว่าผิดกฎหมายก็ จับคือกันเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อ่าอีหล่าได้ใส่ความฝันมาอยากเป็นหยังลูก
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
โดย
เป็นหยังลูกคืออยากเป็นหมอ
มันคนเจ็บคนโซจึงได้ปัว
อ๋อคนเจ็บคนโชว์จึงได้ปัว
โดย
อืมเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะ ตั้งใจเด้อสิเด้อเฮียนหำเฮียนได้จึงได้เป็นเนาะ
โดย
ถ้าว่าความฝันเจ้า อยากเป็นแต่บ่หำบ่เฮียนก็เพิ่นก็บ่ให้เป็นคือกันได้เนาะ ต้องเฮียนสูงๆเฮียนเก่งๆเนาะ
โดย
อ่า น้องตีว่าอยากเป็นตำรวจพี่น้องเอ้ย จับผู้ร้ายถึงพ่อแม่สิเฮ็ดผิดกฎหมายก็จำเป็นต้องจับถ้าว่าเป็นเนาะ
โดย
เฮ็ดผิดกฎหมายพี่น้องเอ้ย อ่าความฝันเพิ่นก็ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยนำมื้อนี้เนาะ <laughs> อ้ายเนาะเอาซะ มื้อนั้นน่ะอ้ายมาถามเจ้าว่าเจ้าอยากกินเค้กบ่
โดย
ได้กินแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
เออ เป็นหยังคืออยากกินเค้ก
ยังยังบ่เคยกินจักเทื่อ
ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
โดย
ยังบ่เคยมีวันเกิดจักเทื่อ
โดย
ยังบ่เคยจัดจัดจักเทื่อบ่ดอก
โดย
อืม พ่อแม่ยังบ่เคยจัดให้จักเทื่อบ่
โดย
อืม
พ่อแม่บ่มีเงิน
พ่อยังบ่มีเงิน อืม เราจะกินเค้กดีใจบ่ถ้าว่ามีเค้กมาให้กินมื้อนี้
ดีใจ
ดีใจ อืมอืมอืมเป็นยังไงเนาะ เอาซะรอถ่ายจักหน่อยเด้อ
โดย
บ่าวซื้อเค้กมาฝากอยู่มื้อนี้เนาะเพราะว่าบ่าวก็ได้บอกเจ้าแล้วมื้อนั้นเนาะสองคน อ่า <laughs> ดีใจบ่นะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
<laughs> รสหยังก็อยากกินได้เบิดเนาะ
โดย
อ่าว่าจะรสชาติได้ก็กินได้เบิดพี่น้องเอ้ย อ่าซะบ่าวจะเอาเค้กมาให้ถ่ายไปเบิ่งเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาก็โอเคพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็ อ่าได้ว่ากับน้องเพิ่นไว้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นอยากกินเค้กว่าซั่นเนาะโอ้น้องบ่บุญก็ ก็ได้ซื้อเค้กมาฝากก่อนน้อยๆหนึงพี่น้องเนาะก็สองคนอ้ายน้องกินก็อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กะน้องเพิ่นก็เห็นแล้วว่าบุญก็อีใจไตต้นน่าสงสารพี่น้องเอ้ย ก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นเนาะ อ่าก็เลย ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะก็เลยมื้อนี้ก็ อ่าซื้อมาให้เพิ่นซะ สองอ้ายน้องเพิ่นเนาะ พ่อแม่ก็ยังบ่เคยจัดวันเกิดให้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะไปเบิ่งนำกันน้องๆเพิ่นสิ กินเสียหรือดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย อ้าย นี่ เค้ก ฮะ แม่นบ่เค้กบ่แม่นบ่จักขนมซื้อได้นี่ ฮะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กินเค้กนี่ต้องต้องได้เป่าบ่
โดย
ฮะ
ได้เป่า
เป่าบ่อยากเป่าบ่
โดย
อยากเป่าเค้กบ่
โดย
เออไปเอากาแฟมาบ้างใส่อยากเป่าเค้กมีบ่กาแฟ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีซ้ำ
โดย
อ้าวบ่มีก็บ่ได้เป่าเท่านั้นแล้วซะพี่น้องเอ้ย <laughs> แกงเบิ่งหะแกงเบิ่งหะแม่นบ่
เป็น
แกงเบิ่งหะพี่น้องเอ้ย
ใส่ นี่
อืมแกเป็นบ่
นี่ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเอาตัวนี้ออกก่อน
เรื่อง
อ่า แกะเบิ่ง อืม อ๋อ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า <laughs> ไอ้ซ้ำกินได้อยู่บ่ไอ้นี่ บ่ให้อ้ายกินอยู่บ่ไอ้นี่ฮะ
ได้
กินได้ใช่บ่
โดย
โอ้ยเนาะ <laughs> ดีใจบ่น้องติ
ดีใจ
ดีใจเนาะ อืมโดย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  นะจ้ะพี่น้องเนาะชิมเบิ่งบ่ ชิมเบิ่งฮะ ชิมเบิ่ง ถ้ากินเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อยากกับเพิ่นบอกอาเอ้ยเฮาอยากกินเค้กคือเขา
บ่
โดยเพิ่นบอก
บอกอาตลอดบ่
บอกแล้วอาว่าบ่มีเงินลูกเอ้ย
อืม
หัวเจ้า
อยากมีเงินละอาซื้อให้กินเด้อบอกเพิ่น
โดย อันนี้กินบ่ได้เด้อนี่ หญ้าปลอมได้นี่ <laughs> อ่า <laughs> กินกินกินเป็นยังไงนะอ่า ชิมเบิ่ง แซ่บบ่
แล้ว
อืมกินเบิ่งบางที แซ่บ
แซ่บ
<laughs> กินกินกินตากินเบิ่งเป็นยังไงนี่ตัวนี้แซ่บสตรอเบอรี่นี่
โอ้ย
อืม
นี่ดิ
ตักให้น้องเหมือนกันเนาะ อืมแพงกันแพงกันเป็นยังไง
ไปเฮียแล้ว
อ่า
วันนี้อย่าจมอยากลูกเด้อได้กินเลย
มากินเลยจมอยากเด้อไปเด้อ
อาบ่มีเงินเด้อ
อ่าอันหนึงกะ แปดสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
แปดสิบพันไปได้นะพี่น้องเอ้ยร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
อืม นะได้กินละบาทนี้เนาะ <laughs> กินกินเนาะ อ่า แซ่บบ่ <laughs> ดูติดละทางนี้ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวความฝันอยากกินเค้กมันบ่เคยกินจักเทื่อพัดแต่เกิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ใจตนเนาะ
ผมยาวพุ แม่นเพิ่นบ่เคยกินเด้ แล้วพ่อแม่เฮาบ่เคยจัดให้เพิ่นว่าบ่เคยเฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดให้เฮาแน่เด้อเพิ่นว่า
มีคนเคยซื้อมาให้เจ้าอยู่บ่
บ่เคยบ่
บ่
บ่เคย
เคย
แล้วผู้เขามากะ บ่ฮู้ว่าเจ้าอยากกินเค้กเนาะ บ่บ่ได้บอกเพิ่นบ่
บ่ได้บอก
บ่กล้าบอก
ไม่ได้บอก
บ่กล้าบอกเพิ่นบ่กล้าบอกเพิ่นว่า
กันเนาะ เด้อเด้อมื้อนี้มีแต่ว่าบุญถามพี่น้องว่าเอออยากกินหยังเนาะ อยากเจ้าอยากกินหยังในชีวิตว่าซั่นน่ะอยากกินเค้กว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เอาละ
อ่าเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย หากินกินกิน อ่า
เย็น
กินแล้วลูกล่ะ
ตักคำใหญ่โลด อืมอืม <laughs> แซ่บ มาแต่เกิดมายังบ่เคยได้กินเค้กได้กินและเด้อบาดนี้เนาะ
เลย
<laughs> จังไดดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะอ่า <laughs> พี่น้องเอ้ย นะโอเคพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะกินเบิดครึ่งหนึงเนาะเพิ่นก็เอาไว้เอาไว้กินอีกบ่
โดย
จงไว้เนาะไว้ อ่ากินเบิดปลาเดียวพี่น้องคอยกินทีละหน่อยเนาะ อ่า อ่ะเก็บไว้ก่อนทางหน้าเช้าเนาะ อ่า <laughs> โอ้ดีมุกดีใจเนาะได้กินเค้กอะเนาะ
โดย
อ่ากับ เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เห็นหมู่จะวันเกิดแล้วเนี่ยพอได้แต่แนมเมืองหน้าหมู่บ่
โดย
เคยไปอยู่บ่วันเกิดหมู่เคยไปอยู่บ่
เคยไปไปวันเกิดหมู่นะ
อื
เพื่อนหมู่
ม
เพื่อนเพื่อนเอื้อยอันนั้นมันเกิดเอื้อยหมู่ เอื้อยเอื้อยของหมู่
อืม โดย
ได้ไปไปดิน
แล้ว แล้วเล่นอะไรไปเห็นนั่นแหละคิดในใดเจ้าคิดในใดบ่เนี่ย
คิดยาก
คิดยาก
โดย
คิดยังมีแบบเขาบ่
โดย
อืมพ่อแม่บ่ประจัดให้
พ่ออันนั้นพ่อแม่เพิ่นบ่เคยจัดให้เพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นว่า
อืม
ไม่
มีแต่ว่าพ่อแม่ไปเห็นแต่พ่อแม่เพิ่นจัดให้
โดย
หมู่เนาะ
โดย
แต่ว่าทางเจ้าน่ะยังบ่มีเพิ่นจัดให้เนาะ อืมโดยโดยเป็นจั่งใด อืม ดีใจบ่บ่าวซื้อมาให้ดีใจบ่
ดีใจ
เออ <laughs> หาสาวบุญก็ได้พอได้แต่ซื้อเนาะมาดูแลเพิ่นเป็น กำลังใจให้น้องๆเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าบุญก็สิได้ เมื่อก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดย
อ่า
ขอขอบใจป้าบุญหลายๆเด้อที่ซื้อเค้กใหม่น้องตี
โดย
ก็ขอให้ขอให้ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง
<laughs>
บ่ให้ อืม บ่ให้เป็นบ่ให้ไข้ให้
โดย
ครับว่าเฮ้ยบ่เป็น
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังดอกเนาะสาธุเนาะ
สาธุ
อยากอวยพรให้เพิ่น
ขอบ ขอบใจพระบุญหลายๆเด้อที่ซื้อเค้กมาให้น้องลูกชิ้นขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยโดยเก่งเก่งเก่งเนาะ ฮะจ้ะพี่น้องไอ้วนกะ มาเยี่ยมมายามเนาะร้านน้อยสองคนพี่น้องเอ้ย ตามคำขอ เอฟ ซี เพิ่นกะเป็นห่วงเป็นใยเนาะเป็นใจตนพ่อแม่กะ อ่านั่นแหละเนาะคือว่านะพี่น้องเอ้ย ความฝันเพิ่นก็อยากเป็นตำรวจได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เนาะจับคนที่ทำความความผิดเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสู้ๆต่อไปแล้วล่ะเด้อหาไปก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงไปบ๊ายบาย
โดย บ๊ายบา
บายสบายด
ย
ี
สบายด
สบายดี
โดี ยไปเด้อไอเด้อฝากกันเด้อโดย <laughs> ไปพี่น้องไป ไปพี่น้องเนาะอ่ะ กกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ก็มาแวะเวียนเนาะซื้อเค้กมาให้น้องน้อยเพิ่นสองคนล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าอยากกินเค้กว่าซั่นเนาะ ขอบคุญก็ อ่ามื้อนั้นได้ถามเพิ่นว่าอยากกินหยังเนาะในชีวิตในสุขใน เจ้าอยากหยังในชีวิตของเจ้านะในตอนนี้พี่น้องเพิ่นถามเนาะเพิ่นก็ว่าอยากกินแต่อยากกินเค้กว่าซั่นเพราะว่า อ่าเด็กน้อยเพิ่นไป อ่าเห็นครอบครัวอื่นเนาะพี่น้องเนาะได้มีความอบอุ่นซื้อเค้กซื้อหยังให้ลูกเต้าเพิ่นเป่าหั่นแหละเนาะแต่ว่า อ่าทางครอบครัวตัวเองน่ะบ่มีเนาะพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เนาะ ก็คล้ายๆว่าขาดความอบอุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ความฝันเพิ่นก็โอ้อยากเป็นตำรวจพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะความฝันน้องตีเพิ่นก็ อ่าอยากจับอ่าผู้ร้ายที่ว่าเพิ่นเฮ็ดทำความผิดหรือว่าผิดกฎหมายพี่น้องพ่อแม่ตัวเองก็ต้องจับว่าซั่นเนาะ อ่าเพิ่นก็ ถือว่าความคิดที่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า <laughs> เอาพี่น้องก็ฝากไว้พี่น้องอ่า พิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าครอบครัวเพิ่นก็ อ่า เหลืออ่าสองอ้ายน้องเนาะคือว่าอาเพิ่นก็มาอยู่นำอาสมาดูมาดูแลล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ถูกจับเนาะก็เลย อ่าอยู่นำกันสองอ้ายน้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็เบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้บุญก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับผมก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามา อ่าติดตามนะครับชมช่องของมาบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บุญไปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ